สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เตียงพอขอแค่มีเงิน เจาะดราม่าคิวรักษาโควิด ใครว่าไม่มีเส้น ไม่โด่งดัง ไม่ได้เตียง เปิดใจแพทย์หลังดราม่าวิจารณ์ยับ โรงพยาบาลเลือกอ้าแขนรับ เฉพาะดาราคนดัง ปล่อยให้ประชาชนนั่งรอเตียง จนเสียชีวิต สังคมตั้งคำถาม ได้เตียงรักษาเร็ว เพราะอภิสิทธิ์หรือไม่ ดาราคนดังได้เตียงรักษาเร็ว เท่ากับมีอภิสิทธิ์ชน สวัสดีค่ะ แพนขอเรียนแจ้งให้ทราบว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทราบผลในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แพนจึงเข้ารับการตรวจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ช่วงกลางวัน และทราบผลตอนเย็นว่าเป็นผลบวกค่ะ แพนได้เข้ารับการรักษาดูแลตามขั้นตอนของโรงพยาบาลทันที และอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ แพนต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กลายเป็นดราม่าร้อนระอุหลังแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ นักแสดงชื่อดัง ประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแจ้งได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว สังคมมองว่าเหตุใดถึงได้เตียงเร็วกว่าผู้ป่วยรายอื่น และตั้งคำถามว่าการเป็นคนดังมีอภิสิทธิ์ชนกว่าผู้อื่นหรือไม่แน่นอนว่าทันทีที่เธอโพสต์ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้รับการรักษานำมาซึ่งการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น และวิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางเดียวกัน แพนเค้ก เขมนิจ ติดเชื้อโควิด เข้ารับการรักษาแล้ว พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ ตัดภาพมาที่คนธรรมดาที่ไม่มีเส้นสาย ยืนรอต่อคิวกันตั้งแต่หนึ่งทุ่ม บางคนคิวไม่ถึง ป้าป้าลุงลุงที่มาไกลๆ ก็ต้องกลับไป โคตรเกลียดความเหลื่อมล้ำนี้เลย ไปโรงพยาบาลไหนครับ ถึงได้เข้ารับการรักษาดูแลตามขั้นตอนของโรงพยาบาลทันที และอยู่ในความดูแลของแพทย์ ถ้าหายแล้วอยากให้มาช่วยชาวบ้านหาเตียงบ้าง มีคนหาเตียงไม่ได้เยอะเลยค่ะ เห็นคุณแพนได้เตียงเร็ว ก็อยากให้ออกมาช่วยแชร์ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมไม่เพียงแค่นั้น ยังมีการยกเคสผู้ป่วยรายอื่นที่หน่วยงานไปถึงช้า หรือต้องรอหลายวัน แต่ยังไม่ได้เตียง เช่น เคสของคุณปู่ติดเตียง เจ็ดสิบสอง ปี นอนรอเตียงรักษา เจ็ด วัน แต่ไม่ได้รับการรักษาจนอาการทรุด รวมทั้งบางเคส รอเตียงจนอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตข่าวแพนเค้กติดโควิดได้เตียง ได้รักษาอะไรเรียบร้อยแล้ว กับข่าวคุณปู่ติดเตียงอายุ เจ็ดสิบสอง นอนรอเตียง เจ็ด วันจนตาย เกิดขึ้นวันเดียวกัน ในประเทศเดียวกัน เพื่อได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจึงติดต่อไปยังนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้ช่วยสะท้อนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งปัญหาคนไข้ล้นเตียงเต็มจนยอดผู้ติดเชื้อพุ่งในทุกวันและทำไมคนทั่วไปต้องรอหลายวันบางเคสสุดท้ายรอไม่ไหวเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแต่ขณะเดียวกันศิลปินดาราที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับได้รับการรักษาอย่างทันทีมีเงินและเข้าโรงพยาบาลเอกชนเลยได้รับการรักษาเร็วกว่าเพราะว่าเอกชนมีเตียงสำรองเผื่อไว้แต่ส่วนใหญ่ก็เต็มตลอดแต่ถึงมีเงินตอนนี้ส่วนใหญ่เตียงก็เต็มเพราะว่าจำนวนคนไข้มันเพิ่มตลอดเวลาและจำนวนคนไข้หนักก็เพิ่มขึ้นส่วนคนไข้เก่ายังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลก็มีคนไข้คนใหม่เข้ามาในอนาคตเป็นไปได้เลยว่าเครื่องช่วยหายใจอาจจะไม่เพียงพอเพราะเข้าถึงโรงพยาบาลไม่มีเครื่องช่วยหายใจจะทำยังไง และเข้าโรงพยาบาลถ้า ไอ ซี ยู เตียงเต็มเครื่องช่วยหายใจเต็มแล้วจะทำยังไง ขณะเดียวกันบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีออกมาตอบคำถามที่คาใจใครหลายคนในมุมมองของตัวเองเมื่อมีคนได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องอภิสิทธิ์ชนของดาราโดยเธอให้คำตอบไว้ว่าไม่ได้ไปแย่งเตียงที่มันมีไม่พอเป็นการจ่ายเงินเพื่อให้มีสิทธิ์รักษาในโรงพยาบาลเอกชนทำให้ได้รับการรักษาเร็วเพราะเขาจ่ายโรงพยาบาลเอกชนโดยไม่ได้ใช้สิทธิการรักษาหรือเปล่าไม่ไปแย่งเตียงที่มันมีไม่พอตอนนี้ก็น่าจะดีแล้วนะโรงพยาบาลมีหลายเกรดนะอย่าลืม ได้เตียงรักษาเร็วเท่ากับต้องมีเงินเตียงไม่พอเพราะจำนวนคนไข้มันมากขึ้นหมอมนูญยังสะท้อนถึงปัญหาคนไข้ล้นจนทำให้เตียงรักษาไม่พอต่อคนป่วยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่มีทีท่าว่าจะชะลอการระบาดจนเกิดปัญหาเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพเริ่มวิกฤตทว่ายังเผยเบื้องหลังการรักษาของโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้รักษาเร็วเพราะมีหลายปัจจัยซึ่งมองว่าโรงพยาบาลเอกชนมีเตียงว่างมากกว่าโรงพยาบาลรัฐอีกทั้งมีปัจจัยทางการเงินทำให้เข้ารักษาโรงพยาบาลเอกชนได้ โรงพยาบาลเอกชนจะมีเตียงฉุกเฉินเผื่อไว้ไม่ใช่ว่าเตียงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางวันก็มีคนไข้เข้าและออกอาจจะเป็นจังหวะที่เข้ามาพอดีคือเอกชนมีเตียงว่างมากกว่าโรงพยาบาลรัฐแน่นอนคือเอกชนไม่ใช่ว่าทุกเตียงสำหรับคนไข้โควิดเขาจะกันไว้ส่วนหนึ่งสำหรับคนไข้โควิดอีกส่วนที่เหลือสำหรับคนไข้ทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นโควิดแล้วกันไว้ไม่ให้อยู่ใกล้กันด้วยเพราะว่าถ้าใกล้กันก็จะติดกันหมดเลยต้องแยกเป็นชั้นชั้นนี้โควิดอย่างเดียวคนไข้คนอื่นไม่เข้าไปในชั้นนั้นหรืออย่างห้อง ไอ ซี ยู ก็ต้องแยกส่วนส่วนนี้เฉพาะโควิดอีกส่วนไม่ใช่จะได้ไม่ติดกันหมดไม่เพียงแค่นั้นหมอมนูญยังมองถึงสถานการณ์ณปัจจุบันวิกฤตในอนาคตมองว่าห้อง ไอ ซี ยู เต็มและอาจมีปัญหาเครื่องช่วยหายใจไม่เพียงพอ แนะควรดูแลตัวเองให้ดี เพราะจำนวนผู้ป่วยหนักพุ่งสูงขึ้น สถานการณ์ย่ำแย่ไปหมด คือเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนัก เสี่ยงชีวิตตัวเองด้วย เพราะเชื้อกลายพันธุ์ ซึ่งไม่รู้ว่าวัคซีนที่เราฉีดมา ไม่รู้จะป้องกันตัวเราเองได้มากน้อยแค่ไหน เจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์ ก็ทำงานเต็มที่แล้ว บางคนก็เปลี่ยนจากคนดูแล เป็นคนป่วยไปก็มี เพราะติดเชื้อตอนนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดี การ์ดไม่ตก เพราะจำนวนคนป่วยหนักมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จำนวนคนใส่เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้น แล้วดูมันเป็นขาขึ้นไม่ใช่ขาลง เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับ นอกจากนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นทางเพจวิเคราะห์ชื่อดัง Branding by Boy มองว่าทุกคนควรมีสิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน และได้เตียงรักษาในทันทีไม่ว่าเป็นใครก็ตาม หนึ่ง แสดงว่าสิทธิของการเข้ารับการรักษาพยาบาลปัจจุบันของสาธารณสุขไทยกำลังอิงกับคนมีเงินที่มีตังซื้อประกันชีวิต ประกันโรค แล้วถ้าไม่มีอะไรเลย ชีวิตก็จะเป็นอีกแบบ นี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องยอมรับได้ใช่ไหมครับ สอง หรือจริงๆการไม่มีประกันก็ควรได้รับเตียงในโรงพยาบาลรัฐในช่วงเวลาที่ทันท่วงทีอย่างเท่าเทียมกัน เป็นโอกาสขั้นพื้นฐานที่มนุษย์เท่ากับมนุษย์ ซึ่งสวัสดิการรัฐมอบให้ประชาชนเท่ากันทุกคนเป็นพื้นฐานจริงๆ สาม บอยกำลังหมายถึงว่าประกันไม่เกี่ยวนะครับ ทุกคนมีสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่ทุกวันนี้มันไม่มีสิทธิได้เตียงนั้น ไม่ว่าจะปราศจากประกัน ก็ไม่ควรถูกแจ้งว่า เพราะเธอไม่มีประกันจึงไม่มีสิทธิ สี่ ประเทศที่มีคุณภาพจะบอกกับประชาชนของเขาว่าเธอมีสิทธิ์ได้เตียง ไม่ว่าเธอจะรวยหรือจน บนสวัสดิการเดียวกัน โอกาสเท่ากัน คุณค่าความเป็นคนเท่ากัน การซื้อประกันก็เป็นการแสดงความเหลื่อมล้ำรูปแบบหนึ่ง ที่คนจนไม่มีสิทธิ์ได้รับ เพราะไม่มีปัญญาซื้อ คำถามคือ ประเทศที่รัฐสวัสดิการดี ประชาชนต้องซื้อประกัน ครอบคลุม ดูแลตัวเองเยอะๆ ยามเจ็บป่วยไหม หรือก็ควรได้สิทธิพื้นฐาน แม้ไร้ประกันอยู่ดีนะครับ ประกันอาจจะทำให้คนรวยได้โรงพยาบาลดีขึ้น นอนเตียงดีขึ้น สบายขึ้น สุขสบาย แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่มีประกันทำให้ถูกลดคุณค่าของความเป็นคน ให้ไม่ได้รับการดูแลรักษา หรือปล่อยให้คนจนนอนพงาบลำบากนะครับ ลองพิจารณาก่อนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ